อยู่ใกล้ๆอยู่จะชื่นใจหน่อย
เล่นของสูงแล้วซุปเปอร์มิน ตี ตี ดีเจขยับขยับเข้าหาซุปเปอร์มินก็ตั้งรับอย่างแน่นเหนียวเลยทีเดียว ยังทำอะไรกันไม่ได้ครับ ซุปเปอร์มินถีบสกัดไว้ วางแข้งขวาที่หน้าขาซุปเปอร์มิน หมดยกที่หนึ่งครับไทย ซุปเปอร์มินก็เป็นทีบสกัดไว้หนึ่งสอง วางแข้งขวาไว้ที่หน้าผาซุปเปอร์มินวางแข้งขวา เล่นของสูงแล้วซุปเปอร์มิน ตี ดีเจก็ไปขยับเข้าหาแต่ก็ยังทำอะไรซุปเปอร์มินไม่ได้ ยังจดจดจ้องจ้องกันอยู่ กรรมการบอกชกกันครับอ่าห้ายกชกเลยเนาะ ชกให้สนุก ขวางหมัดขวาเข้ามาซุปเปอร์มิน ขวางแข้งขวาสูงดีเจเด้งหมัดซ้ายหมัดขวา วางแข้งขวาที่ลำตัวดีเจวางแข้งขวาเอาแล้วโอ้ยโดนหมัดซ้ายฮุกไปนะ โอ้
เอาครับผมก่อน
ไม่ไหวแล้วเอา
ใจกันสักครู่
เป็นหน้าที่ของดีเจครับอชินโรจน์ครับได้รับชัยชนะกับค่ายเลยครับ
เอาเลยครับขยับขยับนะครับ กำลังใจจากท่านสุรศิลป์นะครับ ประธานสภาวัฒนธรรมนะครับอัดฉีดไฟแดงมาแล้วอีก สองพัน บาทอ้าว แดงมีอัดฉีดจากท่านประธานสภาวัฒนธรรมนะครับ ไทยลาว สุรินทร์พลดุมานนะครับอีก สองพัน นะครับให้ไฟแดงไทยชนะน็อก คุณพงศพัฒน์เป็นคนพิเศษนะครับประธานศูนย์อบรนะครับบอกว่าน้ำเงินชนะน็อกอีกหนึ่งพันบาทเอ้าเอาละครับมีอัดฉีดทั้งคู่ นะ ก็ส่งเสียงใส่ทั้งคู่เลยคุณพงศพัฒน์เนี่ยนะ เอานะครับ แดงมีอัดฉีดนะครับน้ำเงินก็มีอัดฉีด เอา เอาเอาเอา เอาแล้วครับเงินอัดฉีดออกนิดแล้ว เอา เอา
รถถังติดติดเอาแล้วครับรถถังอือ
เอาเอามัน
อือไม่ไหวครับโอ้โห
ตบมือดังๆนะครับเอาเชิญคุณพงศพัฒน์บนเวทีด้วย นะครับอาชีพอาชีพอาชีพนะครับ
โอ้พูดถึงอาชีพไม่ได้เลยครับ
อาชีพปุ๊บทันทีเลยนะครับ
นักมวยเนี่ย
เออ น้ำเงินนะครับรับเงินอาชีพนะครับจากคุณพงศพัฒน์กับคุณวิสิตนะครับประธานศูนย์อพลเขตคลองสามด้วยนะ เชิญครับเชิญครับ
เรามาชมกันนะครับจลัดฟ้ากับเดนเมียนครับแดนเมียนวางแข้งขวาทักทายไป จลัด ฟ้าโต้ด้วยซ้ายวางแข้งซ้ายที่ลำตัว แดนเมียนวางแข้งขวา ก็เป็นฝ่ายขยับเข้าหา จลัดซ้ายทักทายไว้ที่ขาหน้า วางแข้งขวาติดกันจลัดฟ้า ขวา วางแข้งซ้ายที่หน้าขาจลัดฟ้า แดนเมียนปั้มได้ดูตี ตี ทำอะไรกันไม่ได้กรรมการต้องแยกออกมา จลัดฟ้านี่ล้มลงไป ไม่เป็นไรครับลุกขึ้นมา วางแข้งซ้ายดัก แต่ยังทำอะไรกันไม่ชัดเจนนะ หนึ่งสองสามวางแข้งขวาแดเมียนแข้งขวาที่ลำตัวแดเมียน ตี วางแข้งขวานำไปแดเมียนขยับขยับเข้าหา แต่ที่ยกที่หนึ่งครับกับแดเมียน แดเมียนขยับขยับเข้าหาจลัดฟ้าวางแข้งขวาโต้ไว้ ตี ตี เอามวยก็มัน
โอ้
โอ้เชียร์กันคุณเอามาดูกันจรัสฟ้ากับแดเนียล
เอา เอา
จิ้มหมัดขวา แดเนียลจิ้มหมัดขวา แล้วก็ยังจิ้มยาว จรัสฟ้าสกัดไว้ตี แดเนียลตีตี ตี ยังไงครับจรัสฟ้าขยับต้านแดเนียลไหวไหมแดเนียลขยับเข้าหาตี ตี ตีโอ้โห จับใหญ่เลยครับแดเนียล ขยับหนึ่งสองเอาแล้วครับจรัสฟ้าตีแดเนียลตีตี ตีโอ้โห ไหวไม่ไหวครับโอ้ยกรรมการต้องยุติการชกครับโอ้โหไอ้แดงนี่มาโหดแสงตะวันทักทายแข้งซ้าย เคมวางแข้งขวาโต้เข้าไป วางแข้งซ้ายไปเคม วางแข้งขวา วางแข้งขวาเคมหมัดขวาหมัดซ้ายขวาซ้ายขวาวางแข้งขวาโอ้โหใส่ชุดใหญ่แสงตะวันก็โต้ด้วยแข้งขวา ยังจดจดจ้องจ้องยังไม่ถนัดนักวางแข้งขวาแสงตะวัน เทหมัดซ้ายขวาแสงตะวันโต้ด้วยหมัดขวา แสงตะวันวางแข้งขวาที่ลำตัว วางแข้งขวาแสงตะวันเทหมัดซ้ายขวา ไปสองวางแข้ง ตีตี วางแข้งขวา วางแข้งขวาที่ลำตัวแสงตะวัน วางแข้งขวาวางแแสงตะวันกับเคน แสงตะวันวางขวาที่หน้าขา วางขวาที่หน้าขาเหมือนกันเคน วางขวาโอ้เอาแล้วครับวางขวาที่หน้าขา แสงตะวัน ออกปัดปักเหลี่ยม วางขวาโต้กันมีสอง ขยับ ขยับขยับยังไม่ออกครับ แต่ออกทีออกเป็นชุดครับ วางซ้าย วางซ้าย ตี ตีตีฟันศอกขวาแสงตะวันวางซ้ายเคนขวาซ้ายขวาซ้ายตี เอานะครับ ซ้ายขวา เคน แย่ครับกรรมการบอกแย่ทำอะไรกันไม่ได้ออกมากลางเวที วางขวา เอาละวางซ้ายหลุดไป แสงตะวันขึ้นมาขวา วางศอกขวา ตะวันเป็นฝ่ายหมดยกครับหมดยกมาชมกันยกที่สามครับแสงตะวันกับเคน เคนวางแข้งขวาทักทายเลย วางซ้ายขวา วางแข้งขวาที่ลำตัวเคน แสงตะวันก็โต้ด้วยแข้งขวา วางแข้งขวาแข้งขวาโอ้โห ออกแต่ละแข้งแต่ละดอก แสงตะวันโต้ด้วยขวา ฟันศอกขวาแสงตะวัน วางแข้งประสานครับเอาละครับเคนกับแสงตะวัน แสงตะวันยึดหน้าบอกมาเจอแข้งขวาเข้าไปเคน ขวาจิ้มมาซ้ายขวา แทงแทงมาขวา มัดขวาโต้ กรรมการบอกแยกครับทำอะไรกันไม่ได้ติดเชือกแยกออกมา เกมก็ค่อยๆขยับขยับเข้าหา จิ้มซ้ายขวาทักทายไว้เทวางแข้งขวาจิ้มมัดขวา แสงตะวันโต้ขวาเทวางแข้งขวาจิ้มมัดขวา แย่ครับ หมดยก ยกที่หนึ่งครับจ่าแปมทักทายดึงไว้ อัคคีวางแข้งซ้ายหนักๆโต้เข้าไป วางแข้งซ้าย อือ ทำยังไงอือ อัคคีอือ จ่าแปมจิ้มมัดขวาจิ้มซ้ายขวาที่ลำตัว แย่ครับทำอะไรกันไม่ได้กรรมการบอกแยกออกมา เรามาสู้กันที่กลางเวทีจ่าเปรมขยับขยับเข้าหาวางแข้งขวา วางแข้งซ้ายจ่าเปรม วางแข้งขวาอัคคีเกาะก็ยังทำอะไรไม่ได้ครับหาออกไปนอกเชือกอ่า เอา ฮุกขวาดักไว้อัคคี จ่าเปรมจิ้มที่ลำตัวจิ้มลำตัวจิ้มขวาลำตัว โอ้ยังไงเอาแล้วครับยังไงอัคคี อัคคียังไงจ่าเปรมจิ้มจิ้มลำตัวจิ้มลำตัวเอาลำตัวแทงไว้จิ้มลำตัวตีอัคคีตีกันไหมโอ้โห เดือดตั้งแต่ยกแรกเลยคู่นี้จ่าเปรมจิ้มมัดขวา ทำอะไรได้ โอ้อัคคีตี ฮุกขวาจ่าเปรมฟันศอกซ้ายอัคคีทีบสกัดไว้ จิ้มมัดขวาลำตัว จิ้มมัดขวาอีกแล้วเอาจ่าเปรม จิ้มมัดขวาลำตัวอัคคี ยกค่อยๆกันไว้ยังยังยังตีจ่าเปรม ตี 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 กรรมการบอกแย่ครับ กรรมการนะครับเอาแล้วครับจ่าเปรมฮุกลำตัว หมัดขวาที่ลำตัวหมัดขวาอัคคีซ้ายขวาตื้ออัคคีหมัดขวา โอ้ ทำยังไง กดแล้วครับ เรามาชมกันยกที่สองจ่าเปรม อัคคีตื้อจ่าเปรมหุกขวาวางแข้งซ้าย วางแข้งขวาขึ้นกันคออัคคี เอาแล้วครับ จ่าแสนตื้อ ตื้อตื้อตื้อ เอาแล้วครับยังไง ยังไงอัคคีเป็นฝ่ายเดินเข้าหาจ่าเปรมวางหมัดขวา ผมกัน ไม่ได้ครับแยกครับแยก อัคคีขยับเข้าหาบ้าง วางแข้งซ้ายที่ลำตัว หมัดขวาจ่าเปรม หุกซ้ายขวา เอาทำลูกทำตีหมัดขวาที่ลำตัวจ่าเปรม จ่าเปรมหมัดขวาที่ลำตัวแข้งซ้ายอัคคี วางแข้งขวาลงก้านคอจ่าเปรม เอาละครับโอ้โห หนักไปกันทั้งคู่ครับคู่นี้ จ่าเปรมหมัดขวา อัคคียกขึ้นมา จ่าเปรมตื้อ ชกครับชกไปชกไปฟังกรรมการครับไม่ฟาว เดินเข้ามาหาอัคคี ฮุกขวาดักไว้จ่าเปรม ฮุกขวาดักไว้จ่าเปรมจ่าเปรมฮุกซ้าย วางแข้งซ้ายเข้าที่ลำตัวอัคคีโตด้วยแข้งขวาของจ่าเปรมหมัดขวาแล้วอ้าวโดนอะไรครับเอา เตะเขาเราล้มหรือเปล่าเอายังยังมา มามามา ไม่เป็นไร หมดยกครับ ระหว่างจ่าเปรมกับอัคคี อัคคีขยับเข้าหาจ่าเปรมวางแข้งขวาโต้กลับมา ตี เบียดกันไว้ตี อัคคียังไงทีละวางศอกขวา วางแข้งซ้ายวางแข้งซ้ายลำตัวจิ้มหมัดขวา อืม วางแข้งซ้ายลำตัวอัคคีหมัดขวาของจ่าเปรม ซ้ายขวา จ่าเป็นหุกขวา ตี ตี แยกครับแยก จ่าเบนก็เป็นฝ่ายขยับเข้าหา อัคคีถีบสกัดไว้ วางแข้งซ้ายลำตัวอัคคี ฮุกซ้าย ตี ตี ตีกองเชิดแล้วครับตีกองเชิดแล้วครับ วางแข้งขวาจ่าเปรมอัคคีตี ตี จ่าเปรมตี วางศอกซ้ายอัคคีกันเลยทำอะไรกันไม่ได้ กรรมการบอกแยกแยกแยก หมดยกครับหมดยกครับ อาบอก มาสามยกสองพักสอง ส่งชัยจิ้มหมัด ซ้ายดักไว้ วางขวาทักทายไปทรงชัย ขุนศึก ขุนศึก ตี ขุนศึกเดินเข้าหาวางแข้งขวาไปขุนศึก ทรงชัยวางแข้งขวาหนึ่งสองจิ้มหนึ่งสองขุนศึกกดเข้ามาไม่ทำอะไรไม่ได้ครับกรรมการบอกแยกออกมา ชกกันที่กลางเวที ขุนศึกวางแข้งขวาทรงชัยจิ้มหมัดขวาจิ้มหมัดขวา จิ้มหมัดขวาขุนศึกทรงชัยขุนศึกขุนศึกทรงชัย ทรงชัยตี ขุนศึกตี เอา จิ้มซ้ายขวาทรงชัยตี เอาเอาหันมองพี่เลี้ยงยังไงเอาเดี๋ยวจะโดนเอา โอ้ยอย่าไปมองพี่เลี้ยงลูกทำหน้าที่ตัวเองตี ตี หวางแข้งขวาทรงชัย คุณศึกเจาะยาง หมดยกครับหมดยกคุณศึกครับ จิ้มหมัดขวาทรงชัย วางแข้งขวาทรงชัย คุณศึกจิ้มซ้ายขวา ตีตี ตีตี หมัดขวาทรงชัย วางขวา วางแข้งขวาขุนศึก ซ้ายขวาจิ้ม จิ้ม จิ้มกันอยู่วางแข้งซ้ายทรงชัยวางขวา เข้ามุมติดทำยังไงทรงชัย ตี เป็นฝ่ายขยับเข้ามา วางแข้งขวามาที่หน้าขา คุณศึกโต้ด้วยแข้งขวา วางแข้งขวาวางแข้งขวาทรงชัยวางแข้งขวา แข้งขวา คุณศึกทำยังไงจิ้มหมัดขวาโต้กันไป ตี วางแข้งขวาจิ้มหมัดซ้าย คุณศึกจิ้มหมัดซ้ายขวา วางแข้งขวามาที่หน้าขาทรงชัย เข้าวางแข้งซ้าย ฟันศอกขวามายังไงไม่ไหวคุณศึกบอกออกมือเลย
อ่า
โอ้โห
ตบมือเป็นกำลังใจให้กับนักมวยทั้งคู่หน่อยนะครับ
นี่นะครับทรงชัย อ้าวคู่นี้น้ำเงิน ขุนศึกแดงทรงชัย เจอหมัดซ้ายทรงชัยถีบดักไว้ ขุนศึก ขยับขยับขยับมามามาที่จับมาทรงชัยมาไม่กลัวนะโอ้ยหมัดขวาที่หงายท้องลงไป ขุนศึกขยับเข้าหาหมาทรงชัยหนึ่งสองวางแข้งขวาเอาไอ้น้องเบาเว้ยเบาเว้ยเอ้ย เบาเว้ยทรงชัยเว้ยเบาเว้ยเอ้ยเอาขุนศึกบอกมาเลยมาตีตี ตี เอาดิเอาดิน้องมามาสิครับวางแข้งขวาทรงชัย วางแข้งขวา ขุนศึกเดินเข้าหาขึ้นมาขวา ทรงชัย ขุนศึก ทรงชัยวางแข้งขวาวางแข้งขวา ที่ซ้ายขวาวางแข้งขวาที่ลำตัวโอ้ย ออก